วันนี้นะครับ พาน้ำใสกับดีแม็กมาเดินสะพานสลิง ครั้งแรกนะครับนี่
จอน
ไปเดินข้ามไปเดินข้ามไปฝั่งโน้น ค่อยๆเดินนะ ระวังตกนะ ไป
อ้าวเขาเขาทำอะไร
ไปเดินไปเดินไป
เขาเขาทำอะไรอ่ะพี่
อืม ไปเขาจับเขาเอามาล้าง
เอาไปล้างกลับไปใช่ไหม
อืม ไปเดินไป ไปเดินไป
พี่น้ำน้ำน้ำไปไหนอ่ะ
น้ำไหลไปโน่น
ที่ไหนอ่ะ
ไป
ที่ตรงที่ตรงที่ดง
ดูเท้าดีๆนะ ไป อย่าเซนะ ใครเซ ใครกินเหล้าแล้วเดินบนสะพานนี่รับรองตกสะพานนะ
เดี๋ยวพังไม่
อ่า
เข้าตัดแม่เลยนะ
อืม
โอเคก็ได้
แม่ว่า แม่ว่าลุงโฝเดินบนสะพานนี้ได้ไหม
ไม่ได้หรอ
ทำไมล่ะ
ตกตรงนี้
ไปเดินไปเดินไป
เขาบอกว่ากลัวมากกลัวมากแบบนี้เลยเนาะใช่ใช่
เดินไปจะถึงฝั่งแล้ว เดินไปจะถึงฝั่งแล้ว
นี่จังเลย
อืม นี่
แล้ว
ชโยถึงแล้ว